ก็ไปกินพุทธอยู่บ่ไอ้วะ
ม
อะไรดอกหาจะได้ขาย
เรื่องนี้นะ
มานั่งคุยกันพี่น้องเอ้ยหลังจากมาแต่หาหมอก็เลยมาแวะเยี่ยมยามเพิ่นเพราะว่าเราบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นก็เฮิงเติบแล้วเนาะน้องลิงเป็นหยังคือบังกล้องแท้คือบ่เห็น
บ่บ่ยังเพิ่นไปพูดกันไม่เท่านั่น
มาพี่มาพี่
คะ
อืม
ยับมา
เข้าไปได้ไหม
ขนาด
ในคากิน
อันบ่าวสันติภาพพี่น้องเอ้ย <laughs> เต็งเต็งสิมีเสื้อให้โตอยู่ได้บ่าวสันติ นี่
ขอบใจนะแม่
สิมีเสื้อยืดให้อยู่ผู้ละโตละโตผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นกำลังผากมาตอนนี้
เตรียมโหลดเนาะเสียงเพลงที่ดังขึ้นดังขึ้น
<coughs> แม่น ยังบ่ทันได้ฮอดซ้ำดอก
แนวนี้
พี่น้องเอ้ยเสียงเพลงก็วื่นๆอยู่พอดีม่วนเลยพี่น้องสนี่นั่น
ทำนี่ทำบ่แห้งก็ได้ ต้องไว้ทำบัดเฮาสินอนจะหน่อยทำ
เบ้า
จะหน่อยสนี่สิเต้นปั๊บก็สิงงซะนะเนาะเปิดจะวึ่มๆอยู่
น้องลิง
เสพสดพี่น้องเสพสด
หาบ่ได้คิดบ่ได้พันว่าสิได้กินข้าวปุ้นได้มื้อนี้ฮะ
อืมน้องน่ะซื้อข้าวปุ้นมาฝาก
นางเว้าไปเว้ามาผัดได้
น้องลิงปิดไว้ก็ได้ลูกอันทางหลังน่ะ
น้องอันสิคุดตอมะพร้าวโอ้ยจะแม่นยากจำตอมะพร้าว
อืม อืม ในใส่ตอกผ้าในใส่
ทางหลังโผคุดก็คุดบ่ได้จ้าเฮ็ดได้ใด
คูดมันเฮ็ดหยังคือบ่คือบ่สุมไผใส่โลด
อัน
หมอแล้ว
ตอหนึ่งนะชุมไผ่ใส่ตอฮากะบักนะสิเพิ่นว่าให้คุดถ้าได้ฮะ
แล้
อืม
คุดบ่ได้
วจะไปขุดได้
ว่ามีแต่สิเอาอันควรซับซับแล้วก็สิงัดออกโลดว่า
อืม โอ้
อื
บ่ไหวขุดหากพร้าวซึ่งมันกระเดียกกระดอไปไง
ม
อืม
ซับก็บ่ลงจักนี้
บ่ต้องขุดดอก
อืมเข้าใจว่าแม่ไอ้คุดออกได้ป่ะป้าไปจับเบิกคุด
มัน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 เซิงกับเสาบ่
เซิ่งอะไร
มันก็บ่เซิงครับแต่ว่าเพิ่นว่าสิปลุกเรือนครัวเลยอยากให้เอาออกเพิ่นว่าตอนะเพราะว่าเฮาเฮ็ดหลังนี่นี่เด้หลังนี่
เออ อืม
แล้วมันมีกกมะพร้าวเลยเพิ่นว่าคันว่าทุกข์ก็จะว่าพร้าวทุกข์พร้าวยากพร้าวมีเลยกันพร้าวมีพร้าวทุกข์เพิ่นว่าหาเลยให้เอาออกตอมันหามันยังแต่หากืมันเพิ่นว่า
อ มอืม
เนี่ยมันบ่จบเพิ่นว่า
อื
เมื่อจะได้
ม
เออ
กกมะพร้าวหันพอหาพังใส่คุ้มเลยขุดออกก็ได้ตัด
เออ
แม่น
ออกครึ่งอันตัดออกเพียงที่เลยตอนนะ
อืมอืม
เลยซ้อเลยปุ๊กเฮือนใส่ปุ๊ก
อ
อืม
เฮือนใส่เลยก็บ่จบบ่งามแบบนี้แต่ไผมาอยู่ก็
ืม
อืม
เจ็บไข้ได้พยาธิผู้ใดเป็นผู้ใหญ่ว่าแต่ถ้าผู้ใดเป็นหัวหน้าครอบครัวเลย
อืม
แล้ววันนี้เลยเพิ่นเลยให้ขุดออกตรงนี้ค่ะ
อืม น้องบิวคือไปลี่อยู่หลังๆน่ะลูก
อันนี้หากมีแต่ว่ามันดอกแล้วอันนี้ค่ะ
เอาเลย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 
อื
อืม
ม
เลยสิพยายามขุดถูกก็ได้ก็สิขุดนั่นแหละเพิ่นเมื่อพุ่นก็สิพาขุดถาเพิ่น
ขุดขุดแล้วก็สุมไฟใส่น้ำยายเวลาเราจูดขยุมขยะอันเด้
เออโตมันเป็นหันมันก็ชุมไผบ่ได้แล้วแม่เอ้ยโตมันตายนี่ก็สิได้อยู่
อืม อืม
สิชุมไผให้มันยังแต่หากมันว่าเลยจังสิทมว่ะ
อืมอืมอืม
บ่ตายว่าโอ้ยคุดถาข่อยเด้อแม่ว่าโอ้
เขียนสื่อคลิปมาเพิ่น
อื
ยเต็งคุดบ่ได้ดอกเต็งเมื่อยว่าสิให้แต่น้องสันติอะไรคุด
ม เอาน้องสันติคอยแห่งจ่อยอยู่
บ่ได้อันนั้นไม่รู้เอ้ยมันแบบมันก็บ่อยากแห้งแน่อันเพราะว่าแขนมันตอนตะกี้มันหลุดโบกนี่
อืม เออ
บัดนี้เลยเป่าเป่า
ก็อย่าไปเฮ็ดหยังแห้งหลายก็เฮ็ด
เป่าเลยบัดนี้
แม
ซำได้ก็ค่
เลย
่น
อยเฮ็ดไปแต่ละมื้อ
อ้ายให้หามกระเป๋าเข้าซอยเลยมันว่ามันปวดมันว่าปวดมันว่าเจ็บมันว่าก็บ่อยากใช้งานมันหนักหลายตนมันย้านมัน
น่ะเห็นบ่ เออ
แม่น
เจ็บ
อืมๆๆ
คำว่ามันเจ็บแห้งเลยอ้ายเพิ่นมาเลยสิพาไปส่องไฟฟ้า
อย่าเฮ็ดนางหลาย
เออไปส่องเบิ่งแหน่เด้อ
อืมย้านว่ามันหรุดมันย้านว่ามันหนาวตอนตะกี้มันห่างออก
ยังเจ็บอยู่บ่
เจ็บอยู่บ่หำ
เจ็บ
อืมเจ็บ
ตะกี้มันห่างๆออกกว่านี้เป่าเลยเฮาเพิ่นบ่ได้ส่องไฟฟ้าเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นจอดเพิ่นทอบเลยเพิ่นว่าอ้าวดีแล้ว
ตะบิดหันตกลงตกลงแหละ
ไม่เบิ่งดูเบิ่งนะ
บ้านนี้แหละมันเลยแค้นมาเฮ็ดได้นี่เด่น
โอ
มันกงจงหั้นเด้
แหละ และและและ
้
อ้าย
ญาติมันอันนั้นละให้ให้อ้ายให้ดึง
อืม
บัดนี้ดึงผัดดึงแฮงบัดนี้มันหลุดอดีตตัวนี้
บ่าวตายผัดดึงแห้งโพดหั่นน่ะ
โอ
หลุด
ขอยย้านมัน้ห่างออกไม่รู้
ยตายแล้วตายแล้ว
นี่นี่สิไข่ไข่เลย
เออ
เบิ่งเอาขึ้นดูเบื้องนี่มันไข่บ่
เออ นี่มันหลุดพี่นี่มันหลุดตัวนี้นี่นี่
เรื่องมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ได้มาบ่ เรื่องมันไข่ขึ้นบ่เรื่องอะไร
มันอันคำมันย่อนักแหละ
เออนี่นี่มันหลุดจะหลุด
นี่นี่นี่
บางเทื่อ
โอ
นี่วางนี่มันอยากตึง้ตึงนี่เด้นี่วาง
อ้อๆ
อืม
มัน
แลอันขอยย้านมันบ่เข้าเลยขอยย้านมันอัน
มันปวดธรรมดา
เวลาเฮาเฮ็ดเวียกหนักก็จะมันห่างออกในป่า
อ้าวมันบ่ทันหึงนะพวกกันนี้
เขาให้ไปดามเหล็กผู้ใดข่อยหมอหาว่าคือข่อยบ่ได้ไปดามเลยเป่าเอาว่าทอบเข้าว่าทอบเข้าแล้วมันก็สิเฮาย่อนักมันก็สิเจ็บอีกคือว่าแหละเนาะ
มันยังใหม่เนาะอย่าไปย่อยหนักเด้อ
ได้แล้วบ่เคยสองปีได้แล้วเนาะ
บ่ทันเหาะจำนะ
ปีปลายเนาะ
อ่าหาก็ได้ปีปลายน่ะ
อันอ้ายบัดพาย่ออะไรมันก็
อ
ย่อไม้ย่อตื
ก็บ่
ม
อกย่อหันย่อนี่ฮะเด้
เฮ็ดนั่นแหล้วเฮ็ดอันนั้นอันนี้หั่นแหละ
อืมอือๆๆ
เฮ็ดซอยอ้ายอะไรมันก็ดีลางเทื่อก็ย่อปอกย่อปูนอันกระสอบปูนบ่แม่นมันืเบาเนาะ
อ ม
เอาแล้ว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 
แม่นๆๆๆ
มันก็หนักหน้าๆๆ
ลงมาไว้
ๆโอ้เออๆ
ให้เพิ่นว่าเพิ่
อืมแสบ
อย่าไปเฮ็ดหยัง
นเจ็บ
ปูนเราแข่งสิบ่นักห้าสิบโลบ่ได้ปู
หลาย แม่น
จะย่อได้เสื้อ
พอน้องบิวก็สิได้ขายออกแล้วแหละยายพอน้องบิวสิได้ขายออกแล้วได้
ต่อปูนกับ
ขายไปทางบ้านเจ้พู้นแล้ว
ก็
อืม
โอ้ย
แล้วคนได้สิไปแบกกับบ้านซาสอง
มันก็ปามือก็เมื่อยอยู่บ่ถึงขั้นตอนซำตอนตะกี้ก็อยู่กับลิงหั้นแหละ
เอาเห็นตอนนั้นน่ะเนาะ
เห็นตอนนั้นเราเมื่อยน่ะเป็นตาย้าน
บ่ได้เมื่อยแห้งแบบนั้นบ่
บ่ค่อยเมื่อยอยู่ดงเห็นกันแล้วน่ะในป่าเขาจนอยากเอาข่อยไปโรงหมอแต่ว่าเฮาเคยเป็นเลยมันก็
เมื่อยแบบว่าเฒ่าแม่เมื่อยหั้นแหละตอนนั้นน่ะเฒ่าแม่เมื่อยนั่นน่ะ
เมื่อยผัดหันใจบ่ได้ลงข่อยว่าหันใจ
เออหัน
เราขนาดเรามีเงิน
อยู่ ไป
ของอัน
มีคำยังว่าให้กินยาแบบเฒ่าแม่เนาะ
ตะกี้หาเฮาอันเป็นแบบว่าเขาเจ้า
เนาะแม่นตะ
สักสามสูตรก็โอเค
ว่าว่า
หมอให้ละซักหัน
แล้ว
แม่น
ขนาดเฮากินเนี่ยก็ยังเศร้า
เดือนละเทื่อ
อืม
เด้พี่น้อง
ซักยาหัน
เขาว่าว่าเฮาน่ะ
แม่น
เป็นหัวใจอันเต้นบ่ปกติเขาว่าหา
ให้ซักเดือนละเทื่อ เพราะว่า
ความดัน
ความมันนั้นเราแห้ง
ก็บ่แม่น
ความดันแห้งก็บ่แม่น
อันเพราะว่าความดันหักอะ
ไปกวดเราก็จะได้ซักยาค่อยผิวก็ได้ซัก
ตั้งศอกตั้งทรงหักก็รุดอยู่ตลอดบ่ได้เคยว่าสิขึ้นจักมันเป็นหยัง
อื
มันเเป็นน้ำหัวใจเขาเจ้าว่าหัวใจให้มันเต้นบัดคอยบัดแห้งเขาตาเขาเต้นคอยมันบ่พอกเลือดมันก็
ม ม
ใจเต้นบ่ปกติ
เมื่อย
บ่ต้องแบบว่าให้บ่าวต่ายซื้อยาแบบทาแม่กินน่ะเนาะ
เขาว่าหัวใจหาเต้นธรรมดานี่มันฟอกเลือดได้มันก็บ่เมื่อยเขาเจ้าไปกวดหาเขาไปฮอดอุบลผู้ย้าย
มาให้เพิ่นกิน จักอันสองสูตรก็พอ ให้เรากินค่ะ
อันบ่ตายพาไปหา
อื
เขาเจ้าก็ว่า
เมื่อยอยู่แล้ว
ม
อืม
อ้วนนะ
เออเฮาอ่ะ
ไปบ่ได้ท่านนะลูก
บ่แม่นว่าเว้าดอกเฮาน่ะเพราะ
ถือไว้
อือๆ
ว่าตั้งชงน่ะบ่ได้เคยขึ้นจักเทื่อมีแต่รุด
เออ
อืม
เฮาถูกกะเด้ป้าคะแนนกินเฮาก็กินบ่เต็มบ่เป็นปกติอันใด
เออ
อืม
เฮากินบ่ เพราะว่าข้าวก็ลางเทื่อกินกับปลาดอกปลาแดกไปหั้นเดเฮาบ่ได้เคยกินสิ่งกินไข่ตั้งชงเฮามันก็บ่ขึ้นแม่ก็รุด
เอออยู่กับยามันลูก
อืมอือๆ
เฮาบัดถูกบางมื้อก็กินข้าวมื้อละเทื่อละได้ก็
กินข้าวมื้อละเทื่อ
คำแหละคันว่า
อ
เดี๋ยวนี้เด้บ่ได้ประหยัดกิน
ืม
บ่ได้ประหยัดหากคำไปขุดมันหากก็ไปถือไปอันมัน
แต่ว่า
แต่ว่าเมื่อนั้นนะยายไปนำกัน
หนักบ่ลุงพุงปูหากินแต่ตอนเช้าแล้วก็ยาซะ
อ้าวเว้าอีกไปอีกแล้ว
โอ้
บ่แล้วมาจักโมงซะบัดนี้
เฮาน่ะสั่นมา
มาหาสามโมงหามาแล้วสี่โมงหาฮอดบ้านแล้ว
อืม
เขาเลิกโรงเรียนวานนี่ก็ฮอดบ้าน
มาอด
ไปช่วยวานบ่ได้หลายไปแปดโมง
ปาด
โอ้
เพื่อไปฮอดแต่สิบโมง
สวย
บ้านนี้
แหละ
ดีนะมื้อนี้เราอยู่
สบายดีมาสิ
เราอยู่เนาะแต่เก่าก็คือสิไปขุด
เนาะ
พากันไปกุดมัน
มัน คันแม่นว่าเรามาเมื่อวานบ่เห็นนะค่ะไปขุดมัน <laughs> แม่น
บ่เจอแล้ววานนี่ค่ะ คำบ่บอกก่อนนี่บ่ได้เลยบ่เจอ
พออ้วนแน่นี่เจ้าพญายามเด้อเจ้ามีเจ้าก็บ่ต้องกินดูเด้อสิ
โอ้
เจ้าบ่ฮู้ได้
ซีน
ยจักมือบ่ได้กินดอกไม่เฒ่าเอ้ย
เจ้าความอ้วนนะ
เดือนละเทื่อก็บ่ได้
อืมเดือนละเทื่อละเทื่อหาสองเดือนสามเดือนก็บ่ได้กิน
เออซ้ำนั่นแหละ
เดือนก็ยังคือเก่าบ่ได้ลาบ่ได้ลง
อืม
นางแต่หาจนห้าย่อก็บ่ขึ้นจักคนตุ้ยหาตา
สมมุติว่าเราบ่ได้ไปโคกไปป่าแข่งขาเราสิเบ่งแน่นะว่า
อืมคำหาบ่ถูกนี่เว้ยบ่เว้าเฮาหาโลกกล้ารับจ้างยายขุดจิโลหาหน่อไม้ขายหมดจุอันอยู่แนวขุดเพื่อขุดมัน
ยายเบิ่งก็ได้ทาแซงเนาะเบิ่งกันได้เฮา
อืม ขุดได้แล้วก็บ่แม่นว่าสิบ่คอน
แกะแล้ว
หาบคอน ไปหาหน่อไม้นาย่านบ่ทันเขาโตผักตู้อีกแนมเห็นอยู่แต่ในปั้นประตูผู้ชู้ของกูตัวนั้นว่ามันพ้น
<laughs>
ผมมาน้ำไผ่เกาะหาปะเมียนเป็นริ้วช่องคนคุยชู้อย่าเว้าคนคุยเด้อนี่ผมกูว่ะเขาว่าโอ้ยสิตายเลยเนาะว่าย่านบ่ทันเขาหาเอาไผเอาบ้านเจ้าบ่เผื่อเจ้าสิรอดเผื่อเจ้าสิก้มน้ำก็คือจะเกาะแต่เจ้าแท้ๆถูกอืมบ่ได้เว้าได้แม่เฒ่า
โฮงเพิ่นตัวใหญ่เนาะเพิ่นบ่ได้ตัวน้อย เออ
เป็นเอาไปนำเพิ่นคือสิม่วน
คือคือน้องลิงนี่ว่าไปว่าซั่นแหละ
คำได้แล้วก็ ก็ได้ว่าชู้กูได้หัวมันใหญ่เขาก็หุบมาทางหน้าทางหลังเลยเขาก็มาสิโค้มฮอดผู้เจ้า
อื ม
พูด
พุ่นแหละ
อืมๆ
แล้วบาดนี้เนาะ
ชู้อย่าเข้ามาว่านะออกไปทางกูว่านี่นางอุ้ยว่าอุ้ยนี่กูเห็นเครือมันบ่หนาได้ชุกนี่ของกูว่าชุกกู
<laughs>
กูสิเอานี่บ่เขาว่า
ที่จริงน่ะเจ้าเห็นอยู่บ่สายยาย
คนข่อยได้หลายกว่าเขาพุ่นละบ่
โอ้อือๆ
อืมข่อยได้หลายๆกว่าเขามื้อหน้าหัวใหญ่ๆเอาเมื่อบ้านน้องนัดมีแต่ของเขาได้อืมยายอุ้ยบอกอุ้ย
อา
เขาว่า
จะเอาแต่ชนรูดนี่นะ
เจ้นั่นละสาวน่ะเพิ่นว่าว่า ต้มหวานน่ะแซ่บมึงลองเห็ดแล้วบ่เพิ่นว่า
อา
อันปอกกาบมันออกเลยกระต้มเห็ดอัน
อือๆ
เออ
ต้มไปลวดล้งหาต้มใส่
เฮ็ดแล ว
อืม
เผือกหาคากมันหอมได้เนาะแม่เฒ่า
เอาลองเฮ็ดแล้ว อื
อืม
แซ่บได้
ม
เอาเมื่อบานนี้ก็สิต้มหวานนั่นแหละ
ก็ ก็ห้าก็จะพากินความร้อนนะมันภาพกลาง
เผื่อเอามาจังสิ
อืม
มันลงไป
คอยหาโอ้ยอันนี้เอาให้แม่น้องกิ๊กยายอันยายจืดนะไม่อยากให้ไผก็ให้แล้วแหละคะแนนลงมาว่า <laughs> ให้จืดนะลงมาพี่ว่า ให้อันให้เขาเบิ่งก่อนว่าจะให้ไผก็จังให้เอาให้โลดว่าโอ้ยอันนี้ให้ไปกิ๊กเด้อว่า
อา เอาน้องสันติเพิ่นเจ็บแขนเพิ่นเนาะ เดี๋ยวให้บ่าวต่ายมาจั่งเอาไปหาหมอเด้อ
ต้องไปเฮ็ดต้อง
อยากไปส่ง
เอาไปส่องเบิ่งอย่า
อยู่
ส่อง
มันต้อง
อย่าเพิ่มยกของหนัก
ไปผ่าเบิ่ง
มันต้องโกก
ว่าว่า
ยายคือบ่เอาหว่านข้นมามัดแขนเพิ่นแหน่
คือบ่มักยาย
คอยว่าอันยายอุ้ยว่าให้โฮมให้มันว่าเออมันหักกระเจ็บนี่อัน
มันเจ็บใหม่บ่
เจ็บ
บ่
อัน
กับ
หาก็เริ่มมาเจ็บนั่น
อากาศหนาวแล้วมันอยากปวด
อืม
แนวมัน
อืม
เออจัก
พวกแขนหัก
คือกันกับปาดกับเจาะ
ว่า
อืม
ครับฝนสิตกมันสิหนาวแล้วก็เอาแล้ว
เฮาลูกแล้วมัน
แม่นอยู่
แกะแล้ว
จอดอยู่แต่ว่ามัน
แม่นแม่น
นี่นะ
ปวด
แม่น
อากาศหนาวแล้วมันปวด
อ๋อ อากาศหนาวมันสิปวดเนาะ
มัน
ปวด
อ
มัน
ได้
ืม มาเยี่ยมยะ
คือการกับเฮาซักยานี่แหละ
อืม แม่นแม่นแม่น
ข่อยนะข่อยเจ็บอันนี้ฮาบ่แม่นสิดี
ยามหนาวนี่มันสิปว
ใช่แล้วคอยนะ
อัน
ดหนอหูเข็มละลายน่ะ
เจ็ดปีข่อยจังได้หายขาดจังได้ลูกได้แต่กี้หันคำสินอนแต่ก็นอนจนแจ้งคือได้จังลูกอันนอนเลยลูกเขาบ่ได้ได้
อื มอือๆ อืม
โอ
ป้าเจ็บอันนี้ฮะลูกมานั่งกะค้ำอยู่
้
ก่อน
ไปสิ
ทรมานได้
ว่า
อืมอันเจ็ดปีแต่
คือการเฮาเจ็บเส้นเอ็นนั่น
ยายยาย
ข่อยเป็น
แหละเนาะ
มาแล้ว
หาจังได้ไข้แน่จังได้ลูกได้นอนได้กลางเว้นโอ้ยอยากนอนเห็นหมู่นอนโอ้ยกูจะอ้อนเด้พระเจ้านอนกูอยากนอนเด้นอนเลยลูกบ่ได้
อื มอืม
โอ
เจ็บ
้
แต่ถ้าตายแล้วยอลูกเขาก็ให้แหละโตนะหนึ่ง
อืม
สองคนแต่
อืมอืม
สามคนบ่แล้วกันสามสิมา
บ่ตายหั่นแหล้วลูกตายหั่นแหล้ว
ฮอดแล้วบ่ร้อยเดียว
ตายมันผัดแห้งมันย่อขึ้นได้
แล้วลูกตายเลยคือ
บ่ฮอด
มันจับย่อขึ้นโลดคันว่าปวดถ่ายเบ้านี่ตายแม่อยากเบ้าเด้นี่แต่มันแหละไผย่อบ่ได้
ลูกกันก็ไป
<laughs>
บ่ไปยังบักเล่นยังย่อบ่คือ
กับย่อเลยมันเจ็บปะคะแนนซ้อนมือเข้าไป
ฮะ
เล่นยังย่อบ่ได้
นี่ห้องแล้วตาย
บ่ เออ เว้าเล่นก็ยอมบ่ได้
อืมบักเล่นแห้งบ่
เออ
อืม
มาใกล้เลยมันยานมันว่า
อืมย้าน
ยานเขาเจ็บเขาว่าสิย่อนี่ห้องขึ้นไผก็บ่กล้าย่อมีแต่ตายแล้วย่อ
อืม ย้านเราเจ็บ เพราะว่าแฮ่งบ่มาใกล้เพราะว่า
เห็นแม่เจ็บระยะนะนะบ่อยากไปเห็น
หากใครแต่แนวเดียวเราโชว์ฮะใครแต่ละบทหายนัก
เออเฮาบ่ได้ไปถ่ายนักจักเถื่ออันสิบเดือนได้แม่เฒ่า
อือ เพราะแต่ละเป็นนั่นเราบ่ได้ไป
บัดเฮาลูกเข้าห้องน้ำได้เฮาจังไปเองได้
บ่ได้เราจะถือ คันไทยเบ้าแล้วถ่ายคันนักแล้วเรา
จังไปเองคอยว่าโอ้ยบุญกูก็มี
บ่ได้ถ่ายนะจะถือ
บ่
เฮ้อ
สิบเดือนน่ะ
อืม
กินนี่กินเพียงก็หยับลงเพียงก็
กินน่ะกิน
ไปอยู่ในใช่มันคืออยู่ได้
หยับลงหัก
มีแต่ถ่ายเบาถ่ายเบากะเจ้าใส่เป็นเพิดผู้ใดหายเจ้ายากโตไปโตมา
อื ม แบบ
บ่ได้อันนั้นได้เราบ่ได้ไป
แบบยามจกขึ้นจมลงอะเนาะ แม่นอยู่
ป้า
เพิ่นเล่าเรื่องเล่าราวพี่
ผมน่ะจนมันแข็ง
เขาเอาเห็ดอันนั้นเด้เห็ดอันซับผ้าแบบแบบตะลึงน่ะเด้เขาเอาไปใส่หั่นแหละย่อจะหั่นแหละเมีย
น้อง อืมอือ อืม
เขาสิเอาไปปัวหาเขาสิไปโรงหมอหา
ไปเห็ดเปื้อนได้บ่ได้
ผู้หนึ่งแบกเบื้องนี้ผู้หนึ่งแบกเบื้องนี้ขาน่ะ
อื
ที่ย่อขึ้นเราก็เจ็บผีดย่อเรา
มอือๆ อือ ๆ ๆ
โอ้ยเจะแม่นถูกได้คอยว่าคอย
ก็ได้
อือ ๆ
อ่า
คอยเป็นมาพอดีสามเถื่อ
อ
คอยว่าเถื่อที่สี่ยันแต่ตายเลยถ้าเจ้า
ื ม
นั่นนี่
จนว่าว่าคอยตาย คนมาเบิ่งหลายเต็มเดินเขาเจ้าว่ายายชุบยานตายแล้วว่ะ
อืม
คนไปเบิ่งเต็ม
ช่วงหนึ่งนะว่าแค่วันละตายอะไร
อันปลาเลิศแล้วว่าโอ้ยสิตายไปไหนกูหักกะมานี่แล้วว่า
ผู้ถือ
อื
ผู้ถือข่าวมากิน
มันยังสิตาย
ม
ทานกัน
อือกูถือเขามากิทานยังมี
อ
ถือข่าวมาแล้วก็ว่าแล้วพันยังอยู่
ืมอืม
เขาอยากซื้อโลงศพให้น้องอันเฮือนอันหลานนี่
อืม
บ่แหละเอื้อยพวกเฮามีนี่เฮาสิซื้อโลงศพใส่ว่า
พี่น้อง อืม อืม
โอ้ยกูคันกูตายกูซื้อเองว่าเงินว่าไทยกูก็
อืมอืม คลิปนี้เราก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันนี่
สองพันกับมุมมนเด้อพี่น้อง
สบายดี